ตามที่เราได้รู้มาก็ เรื่องของการระบบการปกครองเนี่ย ประชาธิปไตยดียังไง ทุกคนรู้เผด็จการไม่ดียังไงทุกคนรู้แต่เวลาผมพูดมาผมพูดเรื่องนี้เป็น10 ปีแล้วนะมันเหมือนกับว่า คนไทยเนี่ยติดลม หรือติดหลุมพรางทางการเมืองหลุมพรางของระบบการปกครอง ถ้าถามย้อนกลับไปบอกว่า เผด็จการไม่ดีแต่ถามว่าเผด็จการมีข้อดีไหม มี ถามว่าประชาธิปไตยที่มีดีมีข้อเสียไหมมีการที่การเมืองและก็วัฒนธรรมถูกกำหนดมาเป็นแบบนี้มันเกิดจากสองอย่าง หนึ่งกายวิภาคคือร่างกาย สอง มันก็เกิดมาจากภูมิศาสตร์สองอย่างนี้เป็นตัวกำหนดความเชื่อกำหนดตัวบุคคล คนไทยอ่ะ คนไทยตั้งแต่นับไป ตั้งแต่ชาวสยามมาแล้ว เราถูกกำหนดมาสองอย่างนี้ให้ ลงรอยอยู่กับการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ ราชาธิปไตยนี้เป็นเหมือนกับการเอาประชาธิปไตยอันสมบูรณ์แบบมาผสมผสานกับสมบูรณาญาสิทธิราชย์จึงเกิดออกมาเป็นตรงกลางๆอย่างนี้เรียกว่าราชาธิปไตย เพราะฉะนั้น การศึกษาจะมีส่วนสำคัญการศึกษาการเรียนการรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ นี้มันบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่าง ระบบการปกครองที่ดีที่สุดคือ ระบบที่ผู้อยู่ใต้การปกครองไม่รู้สึกว่ากำลังถูกปกครองนั่นคือระบบการปกครองที่ดีที่สุดแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไปยึดติดกับไอ้นักวิชาการที่บอกว่าระบบการปกครองที่ดีที่สุดคือระบบประชาธิปไตย ซึ่งมันไม่ใช่คือนักวิชาการนี่รู้ข้อดีข้อเสียแต่ทีนี้ในระบบการศึกษาของไทยเนี่ย จะสอนแต่ข้อเสียของเผด็จการข้อเสียของคอมมิวนิสต์ สอนแต่ว่าข้อดีของประชาธิปไตยผมไม่เห็นแบบเรียนไหนเลยที่สอนว่าประชาธิปไตยมีข้อเสียนะ เผด็จการมีข้อดีไม่มีนักวิชาการคนไหนพูดถึงเรื่องนี้สักคนหนึ่ง ทั้งที่นักวิชาการเขารู้นะเขารู้จุดหมายตรงนี้ข้อดีข้อเสียแต่เขาไม่พูดเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของเขา